พอแล้วดีไหม
พอแล้วดีแล้ว
คุณเตรียมมาตั้งกี่เพลง
เตรียมมา6 เพลง
คุณร้องไปตั้ง7แล้ว
เหลืออีกเพลงหนึ่งแล้ว
โอเค อีกเพลงกับเพลงอันนี้ชื่อรักงอมแงม ถ้าคุณไปเปิดหมวกที่ไหนแล้ว คนแบบให้ตังค์น้อย คุณให้เล่นเพลงรักงอมแงมเพราะว่าเป็นเพลงที่น่าสงสารมาก เข้าใจไหมเวลาเราเลือกเพลงเราต้องเลือกเพลงที่น่าสงสารเดี๋ยวเพลงนี้ เดี๋ยวลุงจะเซ็นมอบลิขสิทธิ์ให้นะ เอาไปเล่นเปิดหมวก แล้วก็แบ่ง <laughs> สัก 10% เอาผลงานเพลงไปก็แบ่งให้นักแต่งเพลงบ้างเพลงนี้โอ้โหนี่ ที่นั่งอยู่นี้รู้จักหมดเลยเดี๋ยวลองดูนะ ว่าเขาจะช่วยร้องได้ป่ะ ล้อมวงบรรลงบรรเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอนใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงเงียตึงตัง เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวันวันนี้
ล้อมวงมันลงบรรเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอนใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันตอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงเงียตึงตัง เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนพัวพันกลางวันนัวเนีย
เหมือนคนทำไรเลื่อนลอย
ดูและลอย
เหมือนเป็นไทฟอยเรื้อรัง
ดูและรัง
หัวใจไม่ยอมระวัง เหมือนดังโดนยาระบาย นอนก็นอนไม่หลับกระส่ายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย อ่ะ ทีนี้พวกคุณก็ร้องกัน
ล้อมวงมันลงบรรเลงมานั่งบนเพลงไม่ยอมหลับนอนใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันตอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงเงียตึงตัง เก็บเอาเธอมาฝั กลางคืนก็พันกลางวันก็เงีย เหมือนคนทำไร ลอย ดูแลลอย เหมือนเป็นไข้ไฟ ระรัง ดูแลรัง หัวใจไม่ยอมระวัง เหมือนดังโดนยาระบาย นอนก็นอนไม่หลับกระสายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักรายแล้วคงมันลงมันเลงมานั่งบนเปลไม่ยอมหลับนอนใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม เจ้าหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงอเงียตึงตัง
แก
เก็บเอาเธอมาฝันกลางคืนก็พันกลางวันก็เงีย นอนไม่หลับกระสายกระสับอยู่ทุกเวลา หมอไม่ยอมสั่งยาบอกว่ารักษาไม่หายสักราย
ขอบคุณครับขอบคุณ หลานๆนะเด็กเด็กวงกมลกลับเมื่อไหร่จะกลับบ้านเมื่อไหร่
กลับวันอาทิตย์ครับ
เอาแล้วจะอยู่ทำอะไรอีกตั้งหลายวัน นี่มันเพิ่งวันพุธเองนะ ฮะ อยู่ทำอะไรตั้งหลายวัน
อัดเพลงครับอยู่ดูละครไปญี่ปุ่น
นี่ ละครใบ้วันเสาร์นะครับเสาร์กับอาทิตย์ที่หอประชุมเมืองไทยประกันชีวิตแล้วอยู่อัดเพลงอะไร
อยู่อัดเพลงอะไรไม่รู้ครับ
เพลงอัลบั้ม 10 ปีของโรงเรียนเรานะคะ แต่ปีนี้เป็นปีที่ 11 แล้วนะคะ น่าจะไม่มีอัลบั้มปีที่ 10 แล้วค่ะ
ไม่ <laughs> คือทำมา10 ปีแล้วยังไม่เสร็จ ทำมา10 ปีแล้วยังไม่เสร็จ รู้สึกจะ บอกว่าให้เอามาด้วยจะได้มาอัดที่กรุงเทพบอกว่ารีบๆหยิบติดมาได้แค่2 เพลง คือเพลงบักเชียงน้อยกับเพลงสตอนะเดี๋ยวเราก็จะไปบันทึกเสียงกันพอได้ไหมเมื่อกี้พอดีลุงอยู่ข้างหลังไม่รู้
ต่อ
ตอนร้อง feedback อะไรโอเคไหมคนดูชอบไหม
โอเคครับ
โอเค ไม่เป็นไรมันคล้ายๆมันขาดการเต้นอะไรลีลาอะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อยมี มันนะเดี๋ยวลองไปฝึกท่าเต้นหน่อยอยากจะกินสตอ อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าได้ไหม ฮะ ไหนลองดิ <laughs> เหมือนพี่พินโยจะขึ้นมา
โอ้โห ผมรู้แล้วว่าพี่จุ้ยรอดแน่แล้วตอนนี้
หลับใช่ไหมสบาย
ใช่สบายใช้เด็กดีเหมือนกัน
ใช้เด็ก
นี่ก็แยบยลนะฮะก็ ดูดิเขาบริจาคทั้งกระเป๋าเลย
เฮ้ย